โอเค วันนี้เราจะมา เล่น อวตารโว
ใช่อวตารเวิลด์
ไม่ใช่
โตก้าไลฟ์เวิลด์
โตกาไลโว
โตก้าโวก้า ไม่
เดี๋ยวเราจะมาเล่น โตกา
ตามสะดวกนะที่มีความสุขใน
โอเค ฮะ ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเสียงดังขนาดนี้มาก่อนเลย แก้วหูแตก พอได้แล้ว แก้วหูฉันแตกเป็นไอ้นี่แล้วนะ ฉันจะกลายเป็นไฟ ดี ที่ฟังตลอดเวลา โอเคฉันไม่ เล่นแบบนั้นนะ ทำยังไงเนี่ย ที่เธอได้เรียนบ้างไหม ฉันไม่พอใจกับเธอจริงๆโอเค ฉันรู้ว่าในใจเธอมีอะไรไหม ฉันรู้ว่าใน ใจ เธอ มี อะไร จะไปผลิตเสื้อคอนโด จะเป็นคุโรมิ กะไล โอ้ น่ารัก น่ารักชุดเลยเนี่ย โอเค ก็จะเป็นแบบ นี้หน่อยโอเค อันนี้เหมาะกับคุโรมิสุดๆโอเคคุโรมิน่าจะชอบชุดนี้ ปะ โอเคกระโปรงดำเสื้อแบดแบ ด ใช่หรือที่เขาฟัง ของฉันนั้นมาโดยตลอด ฉันตามใจตัวเองถึงเท้าดา ก็ต้องมีสร้อยคอ ด้วยสิ สิ่งที่ฉันไม่เคย คาดฝันก็คือ ฉันไม่ชอบฉันไม่อยากได้สร้อยคอสักเม็ด โอเคไม่ต้องการค่ะ การฉันพูดดีแล้ว โอเค ฉันไม่ต้องการค่ะ ถุงมือดำนี่ฉันชอบ ใช่เดี๋ยวเราจะไปไกลกัน ต่อไป ชุด ฟลอ ก็จะเป็นตัวสี เค ชินามอนโลจ้า ก็จะรู้ความว่าใช่ ว่าชินามอนโลชอบอะไรมั้ง นะอันนี้ ได้มาแล้วชุด แก อันนี้ จะมีเอากระโปรงนะ ถุงเท้าของชินามอนโลก็จะไปกิน อันนี้ก็จะเป็นสีขาว ใช่น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน นาฬิกา ชินามอนโลชอบความสดใสก็จะใส่อันนี้ เนาะสร้อยทอง อัน เอา กระเป๋า สีฟ้าไปเลย เอ้ามันอัปเดตชุดด้วยหรอคะ มันอัปเดตชุดด้วยหรอจ๊ะ โอเค thank you ที่บอกเนาะ ก็จะ ดู แล้วก็ใส่เหมือนเดิมโอเค ใส่ และโอเค โอเคไป พอดี โอเคชินมาโลนะรักพอแล้ว ต่อไปก็จะอีกชุด อันนี้คำตามจะจากนั้นแล้วก็จะทำตาม คำสั่งของเราก่อนเลยอันนี้ ทำตามคำสั่งของที่เราอยาก ได้เลย โอเคความว่า โอเคเรา โอ้เลยได้ชุดนี้ของ และก็ใส่ สกุมแบบนี้ใช่น่ารักพอแล้ว โอเค ไม่ได้เก่งแกงเนาะเลยต้อง นี่ของเราเลย เดี๋ยวไปสั่งตัวละครกันเลย ตัวละคร โกโก โกโก ชิบ ชิบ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  ใครเคยดูช่อง ไหนตา เบลลัด เคยชอบดูเบลลัด ทักมาเมนมา ได้เลยนะเดี๋ยวจะไปหาเล่นเบลลัดเพิ่ม ให้อีกจ้า อันนี้ ทุกคนลองพิมพ์มาหน่อยว่า แต่อันนี้มันเหมือนอะไร ลองพิมพ์มาหน่อย ลองพิมพ์มาหน่อยมันเหมือนสัตว์ประหลาดพี่ว่า มันน่าจะเป็นตัวอะไรนี่แหละแต่พี่จำไม่ได้เพราะพี่เคยดูแล้ว แต่ทุกคนน่าจะจำได้นะ ทุกคน ก็ต้องบอก พี่อ่านนะ คนลองคอมเมนต์มาได้ให้เลยเดี๋ยว พี่จำได้แค่นี้เดียวนะ ตัว มันน่าจะเป็นของเขาแต่ มันน่าจะเป็น ตัวเนาะ ทุกคนก็น่าจะต้อง ตกใจ อัน โอเคโอ้โห สวยทั้งอันเลยค่ะ ว้าวว้าว สวยทั้ง อัน เลยเด้อ โอเค จะต้องมีตัวละคร ที่เราชอบให้ได้เลย โอเคกำลังให้ ตัวละครที่เราชอบอยู่เนาะ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ และไอตัว เสื้อสาว มันน่าตาย เนี่ย มันวันนี้ จุ จุ อยู่บ้ามึง กูไป นี้นะ เจเดีย มันจะหาหมวกยังไงเนี่ย โอ้ยหา พยายามหาแต่ก็ ไม่เจอ สักกะรอบ โอเคลองมาตรงนี้ดูดีๆโอเคเจอเจ้า โอเคเจ้าชายผลิต อ้าวหนูโตสิละ อันนี้ผลิตผมมาให้เราดีอยู่เลย เนอะ โอเคอันนี้ทรงแบดแบดไม่อยู่ดิ ทีมผู้หญิงได้ยังไงเนี่ยจ๊ะ เนี่ยแล้วชอบ ไอ้ผมปล่อยๆไม่เอาอันก็ไม่หล่อไอ้เหี้ยโอเคสวย จะเลิศเถิดเท้า อ้าวไปเรียกเจ้าชายนี่มาช้า อ้าวแกต้องถึงเวลาเปลี่ยนแปลง เป็นทรงผมนี้แล้วเด้อโอเคลอยขึ้น อ่ะ อันนี้ใช่กับ เป็นใครดีนะทุกคนลองคอมเมนต์ มาเลยนะ โอ้ทุกคนสวยมากเลยอ่ะว้าวว้าว ทุกคน คิดว่าสีทองสีนี้สี สวยกันนะคะ ทองได้แก่ทองอันนี้ คุณเพื่อนพี่ชอบอะไรคะ ก็ต้องเป็นนี่แล้วสิคะ คนคอมเมนต์ไม่รู้ใช่ไหม ก็ต้องรู้สิ อันนี้ไงล่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เพราะว่าพี่จะผู้หญิงคนเนาะ ทุกคน อันนี้แหละ จะเลิศเถิดเท้า คลา ไหว เอาผมอันนี้สวยดี แต่ต้องปรับสีผิวเจ๊ให้เท่าเขาเด้อ สีเจิดค่ะ อันนี้เหมือน อเมริกาหน่อยนึง ทุกคนดูสิคนอเมริกา มาแล้วครับคนอเมริกา คนอเมริกา คนอเมริกา กากา กูกู กา กูกู กากา You want me there and when you're my boy and be and boy my friend, your boy can love to be my day and you feel my fur and no queen you fall and you're my man see and to be and to and you see and your boy my and your my baby and you and you boy I see and you call at me and I cry at me and you see down. Me why not my boy and you queen my head และลูกของฉันงามสง่าเหลือเกินลูกของฉันเป็นอะไรกันนะทุกคนพี่แค่แกล้งพี่แค่แกล้งนะพี่แค่แกล้งนะนะพี่แค่แกล้งนะเนอะเกินไปป่ะเอาทำปากให้มันดีๆก็เวลาปากสวยหรือยังทุกคนว่าสวยหรือยังจ้าอันนี้ไม่ต้องใส่แว่นจ้าจะไม่สวยโอเคจบ